อยากจะหวังไว้ก็แค่บางทีฮะรู้ไหมฉันแค่อยากให้มีเครื่องแต่งกายสำหรับสัตว์เลี้ยงในฤดูใบไม้ร่วง
อ่าฮะ
อยู่นิ่งๆก่อนนะ ฉันผูกโบไม่ได้ถ้าเธอเอา
ฮะ
หยุดนะไม่แชมพูนั้นกินไม่ได้นะโอ้ได้โปรดเถอะ ปิดประตูเดี๋ยวนี้นะก่อนเขาจะออกไป ออเรนจ์บอกว่าธุรกิจของฉันจะไปได้สวยหากฉันทำร้านเสริมสวยสัตว์เลี้ยง
ฮะ
และนี่ใส่โคโลนหน่อย เขาค่อนข้างเหม็นนะ
เอาล่ะเดี๋ยวก่อนสิ
ไม่นะจับเข้าไว้ ฉันขอโทษออเรนจ์เขาดูน่ารักมากๆแต่บางอย่างทำให้เขากลัวหรือว่าเขาไม่ชอบกลิ่นหอมหวานจากลาเวนเดอร์
บางทีโบอาจดูหวานแหววเกินไป
บางทีเขาอาจไม่ชอบสีของมัน
หรือบางทีกบไม่ชอบผูกโบ
ฮะ
ออเรนจ์มันก็แค่ ฉันคิดว่ากบไม่จำเป็นต้องอาบน้ำ หรือแต่งตัวบางทีมันน่าจะดีกว่าหากปล่อยเขากลับไป
ข้างนอกเพียงลำพังเหรอ โอ้ไม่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  ออกไปกับฉันต้องดีกว่าแน่นอน ไปกันเถอะแท็ก ขอบคุณเลมอนพรุ่งนี้ฉันจะกลับมาใหม่ฉันจะกลับไปพูดกับเขาเขาต้องทำตัวดีกว่านี้นะฉันสัญญานะ
ก็ได้ นั่นเสียงอะไร
สาบานได้นะว่าไม่ใช่ท้องของฉันพวกเราเชื่อเธอ ฉันคิดว่าฉันรู้ว่าเสียงนั่นคือเสียงอะไร
โอ้ไม่แทดส่งเสียงร้องตอนกลางคืน
แล้วคืนนี้เราจะหลับกันลงได้ยังไง
บางทีการส่งเสียงอาจจะเป็นอีกขั้นและเขากำลังโตขึ้นอีกนั่นอาจเป็นสิ่งเดียวที่เขาคงเลิกไม่ได้ด้วยสินะ
ออเรนจ์อยู่ไหนเหรอ
เธอกลับไปก่อนนะเห็นบอกว่าเหนื่อยที่ต้องไล่จับแทดไปทั่ว
มาเถอะสาวๆมาช่วยคิดหาวิธีทำให้เขาหลับเถอะ
นมร้อนไม่ได้ไม่ได้ผ้าห่มล่ะ ไม่เป็นไร เพลงกล่อมเด็กล่ะ
เดี๋ยวเธอว่าไงนะ
เพลงกล่อมเด็กเหรอ
ร้องเพลงกล่อมเด็กให้กบฟังฉันชอบนะ
เป็นความคิดที่
เป็นความคิดที่ดี
หลับตาลง เจ้ากบน้อย ได้เวลาหยุดส่งเสียงร้องหลับฝันดี เจ้ากบน้อย เธออยากจะนอนแล้วหรือยัง อะไรใคร ไปกันเถอะ
จะกลับมาภายใน5 นาที แต่ยาวนานเหมือน5 ชั่วโมงเลย
สงสัยจังว่าเธอไปไหนนะ
เฮ้ยฉันต้องการหลอดไฟสำหรับโคมไฟอ่านหนังสือน่ะ
ยังปิดอยู่เหรอเนี่ย เมื่อวานเธอก็ปิดร้านนะ ฉันอยากวาดรูปดอกทิวลิปในทุ่งหญ้าอันงดงามแต่ไม่